ทำไมเราตัดสินใจมาเป็น influ ของ Flowaccount เพราะเราชอบอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยมา Flowaccount ในมุมมองของทางอาจารย์เจี๊ยบเองเนี่ยเขาเป็นโปรแกรมที่ผู้ประกอบการใช้เยอะ ผู้ประกอบการที่ตอนเนี้ยที่เข้ามา ใช้พอจะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเอา Express ไหม Express มันไม่มี on cloud อ่ะ มันใช้ยาก ผู้ประกอบการเดี๋ยวนี้ต้องเร็ว เขาก็เลยตัดสินใจเพื่อที่จะไปใช้ตัว Flowaccount เพราะ Flowaccount คีย์เลข 13 หลักมันขึ้นเลย ขึ้นชื่อขึ้นที่อยู่ โดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ว่าผิดหรือถูก ถ้าตอนนี้เข้าร่วมเป็นผู้ประกอบการ e-tax invoice Flowaccount ก็รับรอง โดยไม่ต้องมีกระบวนการอะไรเยอะซับซ้อน หลาย ๆ คนที่เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ ๆ หรือรุ่นลูกรุ่นหลานเขามาบริหารงานเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็น Flowaccount กลุ่มแม่ค้าออนไลน์ กลุ่มพวกทำการตลาดออนไลน์เอเจนซี่อะไรต่างๆ หรือรับเงินพวกในหน้า TikTok ที่เขาขายของไลฟ์สดขายของอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ Flowaccount เยอะเลย ดังนั้นวันนี้หากเราเป็นสำนักงานบัญชี แล้วเราสมัครไปเป็น partner กับ Flowaccount Flowaccount เองอะค่ะเขา มีโครงการว่าหากเขามีลูกค้าใหม่และยังไม่มีสำนักงานบัญชีดูแล เขาก็จะจับลูกค้านั้นอะโยนมาที่สำนักงานบัญชีเลยที่เป็น partner เขา แล้วโยนให้ใครล่ะโอ้โหมีตั้ง300ราย เขาไม่ได้โยนให้หมดทั้ง300ราย ลูกค้าคนนี้ตั้งอยู่ตรงจุดไหน เช่น พื้นที่บางเขน เพราะฉะนั้นสำนักงานบัญชี partner ที่อยู่พื้นที่บางเขนเขาก็จะโยนไปหมดเลย สมมติมีอยู่3รายสำนักงานบัญชีที่เป็น partner กับเขานะ ที่ตั้งอยู่ที่บางเขนมีอยู่3ราย ลูกค้าเขาก็จะเลือกละ ใน3รายนี้เขาจะเลือกใครเขาจะมีในใจอยู่ เดี๋ยวในใจนี้อาจารย์จะบอกว่าเขาจะเลือกสำนักงานบัญชีแบบไหน และหน้าที่ของเรานอกจากภาพลักษณ์ละก็คือการพูดการสื่อสารที่จะต้องปิดลูกค้าให้ได้ เราจะต้องพูดยังไงเพื่อให้เราเอาลูกค้านั้นมาเป็นลูกค้าเรา